ครับผมนี่นะครับอยู่กับเรานะครับโอ้โหอะไรจะขนาดตุลูเอ้ยเออ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหชนก้นเลย วาวาชนก้นชนก้นเลยเออ ยังวะยังวะ โอ้โหตุลูตุลูอะไรจะขนาดตุลูเออ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ดูเอาครับดูเอาครับ โอ้โหช้างใหญ่หัวใจตะมุตะมิเอาแล้วครับโอ้โหทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยฮะตุลูทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยดูเอาดูเอานะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้ โอ้โห เบิ้งครับดูเอาดูเอา ตุลูเป็นยังวะ ไอ้ยะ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 เอาแล้วเอ้ย มีดีดซ้ายดีดขวาด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยยะเอ้ยยะ เอ้ยโอ้ยยะโอ้ยยะโอ้ยยะ วาวาตกใจวาวาตกใจตุลูตุลูไอ้ยะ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 อืออืออือดูเอาครับเบิ้งเอาเบิ้งเอาพี่น้อง ไอ้ยะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นะครับคือความน่ารักเอ้ยโอ้โห โอ้โหเบิ้งเอาครับเบิ้งเอา อืมเบิ้งเอาเบิ้งเอาเอ้ยยะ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  โอ้โหโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด หยังกันวะหยังกันวะนี่วะโอ้โหเบิ้งเอาครับเบิ้งเอาดูเอาครับดูเอาโอ้โห ยะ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 วาวาอายเลยวาวาอายเลยวาวาตกใจเลย ว่าพี่ตูทำอะไรเอ้ยยะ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 โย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  พี่ตูทำอะไรพี่ตูทำอะไรว่างั้นวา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 ตกใจหันหน้าหนีเลย <laughs> วาวาแข่งเลย วาวาเตะโอ้โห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 ดูความคึกความขนองยะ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 โอ้ยยะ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 เตะดินอือ เคลียร์เข้ามาเคลียร์เข้ามาไอ้ยะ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 โอ้โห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 โอ้หัวใจตะมุตะมิจริงๆเลย อืออือไอ้ยะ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 โอ้โหโอ้โห ดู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 นะครับมีดีดด้วยมีดีดขาหน้าดีดขาหลังด้วยโอ้โหอะไรจะขนาดหนาตุลุเอ้ย ดูเอาครับดูเอาอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะนี่ดูสิ อ่าฮะอ่าฮะโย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 ไอ้ยา ฮึฮึ ฮึ โอ้ดูสิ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 ไอ้ยายายา อะไรจะขนาดนาดอะไรจะขนาดนาดตุโล ดูเอาครับดูเอาโอ้โหไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ดูเอาครับดูเอาไม่ได้โม้โอ้โห ลั่นป่าเลยเนี่ยถ้าอยู่ในป่านี่ลั่นป่าเลย โอ้โหลั่นป่าเลยแบบนี้ โอ้โหเสียงคำรามเป็นเจ้าป่าด้วยโอ้โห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 โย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 ดูเตะดูเตะโอ้โหโอ้ยโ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 ยมีขาหลังดีดด้วยโอ้โห อ่าฮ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 ่าโอ้ ใครไม่ได้ดูเสียดายแน่ครับต้องดูให้จบนะครับนี่ไม่ได้ดูเสียดายแน่เลยไอ้ยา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  ตอนนี้วาวาตกใจแล้ววาวาไม่มีที่อยู่แล้ววาวากลัวแล้วไอ้ยู โอ้โหเจ้าเตี้ยมหาการเอ้า โอ้โหนะครับ เออเจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าป่าคำรามแล้วเจ้าป่าคำรามแล้วใครไม่ได้ดูเสียดายเลยคลิปนี้ไอ้ยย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 ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห วาวาหันหน้าหนีเลยครับวาวาไม่สู้แล้ววาวากลัวแล้ว วาวากลัวแล้วโอ้โห เยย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 โอ้โหมีเตะซ้ายเตะขวานะครับ โอ้โหโอ้โห ไอ้ยยย ความสามารถล้วนๆนะครับถ้าอยู่ในป่านี่คงเสียงดังโอ้โห อุ้ยยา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 อะไรจะกันไหนนะไอ้ยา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 ไอ้ยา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 โอ้โห เตะพักบอล <laughs> ดูเอาดูเอาฟังเอานะครับ ใครไม่ได้ดูเสียดายเลยนะครับคลิปนี้ต้องดันให้ถึงถึงถึงล้านวิวด้วยนี่คลิปนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดตูลู โอ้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  โอ้โห ยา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 โอ้โหโอ้โห มีเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาโอ้โหโอ้โหโอ้โหวาวาตกใจวาวาตกใจอืออืออือดูสิดูสิ ดูก็ทำดูก็ทำสิไอ้ยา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 ไอ้ยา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  ดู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  โอ้โหวาวาอยู่ไม่ได้แล้ววาวาอยู่ไม่ได้แล้ว เอาเอาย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 าอือ เฮ้ย ดูก็ทำดูก็ทำดูก็ทำวาวาหันก้นให้เลยวาวาหันก้นให้เลยไอ้ยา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  ไอ้ยาอะไรจะขนาดนาตุโลเอ้ยตุโลตุโลเอ้ยโอ้โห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 เล่นแบบยาวๆไปเลยนะครับเล่นแบบยาวๆไปเลยตุลูเล่นแบบยาวๆนะครับ คลิปนี้ต้องให้ถึงล้านวิวนะเนี่ยโอ้โห โอกาสที่จะเห็นแบบนี้ไม่มีนะครับ ผู้ที่ดูนี่ถือว่าโอ้โห ดวงดีโชคดีมากนะครับอายาอาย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 าอาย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 าโอ้โห โอ้โหวาวาตกใจแล้ววาวากลัวแล้วบอกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรนี่อะไรนี่นะครับวาวาตกใจเลยวาวากลัวเลย โอ้โหดูที่นี่ดูสิ โอ้โหอย่างนี้ต้องแม่แม่ต้องจัดกล้วยให้เลยนะเนี่ย โอ้โหได้กินกล้วยกินอ้อยแล้วดูสิดูสิความคึกขนองนะครับเตะซ้ายเตะขวาโอ้โห ดีดซ้ายดีดขวาโอ้โหอะไรจะขนาดนะครับตุลูเอ้ยอะไรจะขนาดอะไรจะขนาดเออ เตะซ้ายเตะขวาเป็นด้วยไอ้ยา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 ไอ้ยาดีดซ้ายดีดขวา โอ้โหโอ้โห ยิ่งกว่านักมวยแชมป์โลกอีกนะครับนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห วาวานี่ไม่กล้ามองไปเลยวาวาไม่กล้ามองไปเลยกลัวแล้ววาวากลัวแล้วดูสิดูสิอืมเย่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 โอ้โหโอ้โห วาวาไม่มีที่อยู่เลยวาวาไม่มีที่อยู่เลยเอ้าเย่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  อู้ อะไรจะขนาดนาตุลูเฮ้คิดถึงพี่เสกหรือเปล่าเนี่ยคิดถึงพี่เสกหรือเปล่าเนี่ยอืออืออือโอ้โห ไล่นกไล่กาไปด้วยเอ้ยเย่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 โอ้โห นะครับ แบบสุดยอดมากเลยโอ้โหเล่นมานี่เกือบ หลายนาทีเลย วาวาไม่มีที่อยู่เลยนะครับเห็นพี่ตูโอ้โหแบบ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาตูโอ้ยวาวาไม่มีที่ยืนเลยกลัวเลยวาวากลัวเลยเอาวาวาก็จะทำเหมือนกันเอาวาวาก็เอาแล้ววาวาก็เอาแล้วไอ้ยังไม่ยอมแพ้ วาวาก็ไม่ยอมแพ้ไอ้เยอะไอ้เยอะโอ้โหโอ้โหเจ้าเยอะ ว้าอะไรอีกอะไรอีก เกินไปหัวหน้าเกินไป เออ เออ นะครับเล่นแบบยาวๆเลยนะครับดูแบบยาวๆเลยอิ่มเลย ใครไม่ดูนะครับใครใครไม่ได้ดูนี่ถือว่าโอ้โห เสียดายเลยนะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่กับเราสี่เดือนกว่าแล้วเนี่ยครับเพิ่งมีวันนี้แหละครับที่เจ้าตุลูแบบ เล่นแบบสุดๆไปเลยนะครับเล่นแบบสุดๆไปเลย วาวาก็ทำตามเนี่ยดูแป๊บเดียวมาทำตามแล้ววาวาเนี่ยเฮ้เฮ้ ดูแป๊บเดียวมาทำตามเลยโอ้โหดิ้นจนตดแตกเลยตโลเอ้ยตโล นี่นะครับไอ้ยายังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกนะครับยังไม่หยุดอีกเออ อ่าอะไรจะขนาดนาดตโลเอ้ยเกินไปหัวหน้าเกินไป อ่าครับดูเอาดูเอา ถือว่าธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โห เล่นแบบไอ้ยยยยดีดซ้าย ดีดซ้ายนะครับดีดซ้ายโอ้โหดีดขลังด้วยนะเนี่ย อือฮึ ถือว่าธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโอ้โหเล่นมายาวเลยนะครับวันนี้เล่นแบบยาวๆเลย ใครไม่ได้ดูเสียดายแน่นะครับยังไงต้องตามดูให้ได้นะครับคลิปนี้นะครับ ต้องตามดูให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ดูเสียดายแน่เลยนะครับดูสิดูสิ ดูสิครับดูสิ อ่าตอนนี้เริ่มจะสงบแล้วนะครับเริ่มจะสงบแล้วคงจะ คงจะอิ่มแล้วมั้งแต่ว่าหวานี่โอ้โหมองแป๊บเดียวทำตามเลยโอ้อะไรจะขนาดนาดเกินไปหัวหน้าเกินไป นี่นะครับผมโอ้โหยิ่งกว่าภาคเรืออีก ยิ่งกว่านักมวยแชมป์โลกต่อยอีกนะครับนี่ เออมันมากนะครับมันมาก เอาแล้วเอาแล้วพอยังพอยังตู ตูลูพอยัง วาวาพอแล้วตูลูพอยัง อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะน่าจะยังไม่พอจะเอาอีกหรือเปล่า ไอ้ยาครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมเข้ามา อ่าเข้ามาแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับที่ได้เห็นของดีๆแบบนี้นะครับขอให้เฮงตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไปครับผม บ๊ายบายตุลูหันหน้ามานี่ ตุลูหันหน้ามานี่ มานี่มานี่ตุลูมานี่ มานี่ตุลูมานี่มาไหมนะมาไหมนะถ้าไม่มาก็เอาแค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม